นี่ถ้าผักเคี้ยวขาดนี่น่าจะไปแล้วนะต้มเลือดหมูอาหารเช้านะคะ
ไป ตัวชอบเลย ตัวชอบตัวชอบเลย
ชอบไหม ไป ที่ต้มเลือดหมูร้านดัง หรือว่าเอาเกาเหลาเลือดหมู น่ากินจริง สวัสดีค่ะ เอาต้มเลือดหมู คะ อ๋อ อ้าวลุงก็รู้จักลุง
FC อีกแล้ว
ค่ะ
ใส่แว่นแล้วยังจำได้เลย
ลุงบอกอุตส่าห์ใส่แว่นยังจำได้อีกเหรอคะ
นี่สั่งให้ลุงเรียบร้อย
สั่งแล้วค่ะข้าวเปล่า
เดี๋ยวรอดูเมนู
เข้าเปล่า
อ่ะลุง
พี่หนูเอาอันนี้พี่หมวย
อันนี้น้ำตาล หนูรู้ว่าลุงชอบอันนี้ เค็มสองเรียกเค็มหนึ่งได้ยินไหม ต่อให้เค็มยังไงก็ใส่น้ำปลาอยู่ดีลงอ่ะ
พี่อีฟพี่อีฟ รอบสองโอ้โห
นั่นไง ไตวายหนึ่งเรียกไตวายสองฟอกไตหนึ่งเรียกฟอกไตสอง
อุ้ยเออเรามีติ่มซำกิน
โอ้ยติ่มซำ
แบบ
นิ่มไหมเนาะ
กินประจำ
กินประจำอ๋อ
อ๋อเออ คน
น่ารักอะ แคร์ความรู้สึกคนให้ ลุงเอาข้าวอยู่ถ้วยไหม
เอาช่วย
อ๋อ
ว้า
อืม
มาและจ้า
<laughs>
อันนี้ก็คือชิมก่อนสั่งกาแฟ
อืม หมด
หมด
ข้าวสองถ้วย
อร่อยนี่ของลุง
โอ้โห
นี่ถ้าผักเคี้ยวขาดนี่น่าจะไปแล้วนะไม่
ไปแล้ว
เหลืออยู่ตรงนี้นะ
ใช่ใช่
แกไม่ชอบให้แบบอะไรเหลือบนโต๊ะเยอะๆแกจะรู้สึกแบบ
เลย
โอ๊ยไม่สบายใจ
เสียดาย
ลุงร้านอาหารเหลืออีก6 ร้าน
1,100
เออ ไป